สวัสดีนะคะทุกๆคน นะคะ เห็นเงาแวบๆไหมคะ เราจะมาให้หุ้นไทยต่อหุ้นไทยเที่ยงนะคะ หุ้นไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ หุ้นไทยช่อง9นะคะ หุ้นไทยช่อง9ก็จะเป็นไทยเที่ยง เน้นไทยบ่ายนะคะ10บนตามสูตรของเรานะคะ ผิดถูกขออภัย ให้ไปด้วยสูตรนะคะ ตามสูตรของเราก็ประมาณนี้นะคะ 23790 ค่ะ <coughs> เจ็บคอ นะคะ จิบคอดื่มน้ำตามเยอะๆค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆก็หายนะคะ เด่นมากมายก็คือ2กับ3นะคะ2 3 7ค่ะ3ตัวนะคะ2 3 7 2 3 0ค่ะ เด่นบ่ายนะคะ เที่ยงบ่ายนะคะ นะ เราฟันที่ มันชนที่ เราขอฟันที่7กับ3แล้วกันนะคะ นะเราฟัน7แล้วกันนะคะ นะ จะได้ทั้งไทยเที่ยงไทยบ่ายเลยก็72นะคะ73นะคะ79ค่ะ70นะคะ39นะคะ30ค่ะ กัน36นะคะ นะหนีมา32นะคะ32มาน้อยก็หนีมา31แล้วกันนะคะ1เป็น7 7เป็น1ก็37นะคะ73 37ประมาณนี้นะคะ หุ้นไทยเที่ยงนะคะตามด้วยไทยบ่ายนะคะ นะ10บนของเรายังแม่นอยู่นะคะ3ตัวแตกไม่แตกก็อยู่ในนี้นะคะจับกันเอานะคะ3ตัวนะคะเราให้2ชุด2 3 7 2 3 0นะคะอีกชุดหนึ่งก็2 3 9นะคะจับกันเอานะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะบ๊ายบาย